ทุกคนคะคือวันนี้นะคะเขาก็ไปมอมานะคะ ทุกคนแล้วก็มีเพื่อนทักมาถามว่าล่าวันนี้ได้กลิ่นหอมๆเหมือนแป้งเด็กจากล่ากลิ่นอะไรทำไมแบบมันหอมจังกลิ่นแบบดูน่ารักน่ารักมากล่าก็เลยแนะนำน้องตัวนี้ไปเลยค่ะนี่ เป็นน้ำหอมของแบรนด์ไฮโซนะคะกลิ่นแป้งดีนี่นะคะ น้องตัวนี้เขาจะให้ feeling แบบว่ากลิ่นแบบน่าหยิกน่าหยิกไว้ใสน่ารักเป็นแบบ feeling แบบสาว innocent น่าปกป้องน่าเอ็นดูนะคะทุกคนหอมนะคะก็มีส่วนช่วยนะคะที่เสริมทำให้เราเนี่ยดูดีขึ้นนะคะทุกคน คือเวลาน้ำหอมเราหอมเนี่ยก็สามารถแบบ attractive ดึงดูดได้ทุกคน คือแบบกลิ่นแบบหอมมาก อยากให้ไปลองฉีดนะคะทุกคนนี่ คือหอมมาก นี่นะคะต้องเป็นน้องน้ำหอมจากของไฮโซนะคะกลิ่นแป้งดีนี่นะคะ ทุกคนรับรองว่าฉีดไปนะคะ ก็คือน่ารักน่าหยิกเพิ่มเสน่ห์ในตัวเรานะคะ ทุกคนแล้วก็น้องตัวนี้ก็คือกลิ่นไม่ปวดหัวเลยก็คือถึงฉีดเยอะฉีดนานอะไรก็คือไม่ปวดหัวด้วยค่ะทุกคนนี่ คือแบบให้กลิ่นแบบสบาย แล้วก็แบบกลิ่นแบบน่ารัก attractive นะคะ ทุกคนก็อย่าลืมไปลองกันนะคะ ทุกคนเป็นกลิ่นแป้งดีนี่แดงตัวนี้เลยนะคะทุกคนกลิ่นดีมากตัวนี้เลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ